ก็เราก็กลับสวัสดีครับพ่อแม่น้องท่านกันด้วยเลยครับนี่อยู่ผมอีกแล้วนะครับพี่กิจวีครับวันนี้มาไว้จบไว้แค่นี้แหละกับถุยไม่ใช่ครับ มาต่อจาก part ที่สิบสี่นะครับ
พี่ต้องขอไลน์ให้เขาด้วยนะ
หยุดเอ้ยกระตุกกระตุกเอ้ยกระตุก ผมขอไลค์นะครับคลิปนี้ขอไลค์ประมาณแค่
สองไลน์
เอ้ยถุยไม่ใช่ขอประมาณแค่สิบไลค์ก็พอแล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมให้ผมก็ดีใจกูแทบตาย โอ๊ยครั้งนี้จะไปไหนเด้สร้างบ้านลงเหมือง
ระวังนะผมขอพักก่อนครับ
สร้างบ้านเพิ่มดีกว่าเอาเปล่า
ผมขอครับไอ้บนไดขั้นบนได
พี่กะว่าจะสร้างอะไรดีสร้างอะไรดี
พี่คะขั้นบนไดทำไงวะ
ศึกษาเอง
อ้าว
พูดเล่น อย่างนี้ไง ในโอ๊ต
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม้เหรอหรืออ๋อแบบบนไดแบบ
เออ
อย่างเงี้ยเหรอ ใช่ป่ะ
ใช่ จุบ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 
ทำไมโอ๊ตไม่ลงเดจแพ็กแบบพี่
นี่ไง หยอกเล่น
ไปหน้าอีก นั่นแหละ พานี้เราจะสร้างอะไรดี
สร้างสร้างแล้วแต่
สร้างบ้านคนละหลังเลย
ฮะ
สร้างบ้านเราจะ สร้างกำแพงปะล่ะ เอา สร้างกำแพง กำแพงเอาแบบยังไงไม้กำแพงไม้เนาะ โอเคไหมกำแพงไม้เนี่ย โอ้อีกสักพักอะเอาเปล่าสร้างยัง
ได้ได้ได้ผมขอขุดตรงนี้นะพี่
เอ้าแล้วกูทำไม
ขอขอผมก็ทำให้มันเร็วขึ้นไงขึ้น
อ๋อ
ขึ้นให้เร็วขึ้นกว่าเดิมอะ
เร็วๆเอากำแพงอะไรดีไม้เนาะ
เออเฮ้ยฟ้าอาจจะผ่า หมันไส้
น่านี่กระดาษเนี่ย ไม่ต้องหรอก
เฮ้ยเดี๋ยว
เออหนึ่งสองสามสร้างสามชั้น
เฮ้ย
หนึ่งสอง
ขอคราฟก่อนแป๊บ
หนึ่งสอง หนึ่งสองเอาหนึ่งสอง หนึ่งสอง ไปแล้วก็หนึ่งสองหนึ่ง ตัดต้นไม้ออกไปก่อนเอาไป หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สอง
สามสองสอง
หนึ่งสอง
สามสอง
สามนะ
โอเคไป
กำแพงสาม
แล้วก็กำลังสาม ผมไปเอาไม้ก่อนนะ
อืมเอาไม้มาให้หมดเลย
ได้ได้ได้เออตก
เดี๋ยว โอ๊ต
ไม่น่า
เห็นป่าตรงนี้ป่ะเดี๋ยวพี่จะถางให้มันให้หมดเลยจากนั้นเดี๋ยวไปปลูกอีกอีกกำอีกอีกกำแพงหนึ่งเนาะ มันเหมือนชุดของเบจิต้ามากเลยนะเนี่ย ยกเว้นหมวก เท่
คืออะไรทางเข้า
เดี๋ยวทางเข้าเดี๋ยวพี่ทำ
อาหารอยู่ไหนวะ เอ้ยทำเป็นดินเปล่า
กำแพงเหรอ
เออ
ไม่เอา
ดินตั้งเยอะ
เป็นไม้ เดี๋ยวดินมันก็หมดเดี๋ยวเราต้องไปขุดดินอีกไม่เอาเอาไม้เนี่ยดีแล้ว
อืมไม้อาจจะหมด
ไม้ไม้กว่าจะหมดโอ้ยอีกอีกอีกนานนะ
ไม้อาจจะหมดได้พี่
โอ้ยปล่อยปล่อยมันเถอะเดี๋ยวค่อยไปตัดจัดเดี๋ยวค่อยไปตัด part ที่สิบหกเอาก็ได้
โอ้ย โอ้มา
เป็นไร
เกิดไม่ค่อยช็อก อยู่ไหนวะ
พี่เหรอ
ไม้เออไม้ให้ไม่ใช่พี่
พี่นึกว่าจะถามพี่โอ้โห
เอาไม้ให้หมดเลยใช่ป่ะ
อืม
แปรรูปใช่ป่ะ
แปรรูปให้มันหมดเลย เอามายังไงก็ได้แต่ part นี้เราต้องสร้างกำแพงให้เสร็จ
ให้ผู้ชมดู
ให้ผู้ชมดู
ก็ใช่ไง
อืม จึ๊บจึ๊บ พี่สร้างกำแพงยาวนั่นน่ะ เดี๋ยวกำแพงใหญ่ๆหรือเล็กๆใหญ่ๆนี่แหละ
แล้วแต่ เราหนูจะกลับมาทำบ้านเก่าเลยตกแต่งบ้านเก่า หนูรู้นะว่าทำอะไร จ้าพี่น้อย
พี่อะ
พี่น้อย
ใคร
พี่น้อย ผมเป็นพี่ยังผมเป็นพี่ยัง พี่ไหนเนี่ยพี่เบะ
มองไม่เห็นจริง
อยู่ไหนวะ
โอ้มองมองไม่เห็นกำแพงบ้านใหม่เหรอ
ไหนวะ มอง ไหนเพิ่งดิ โอ้นี่ไง โอ้
ทำไม
เร็วชิบเป่งเลย
ก็บอกว่าเร็วไง สี่นาทีเนี่ย
มัน มันมีถ้ำอยู่
โอ้กระตุกกระตุกกระตุก จะมืดแล้วว่ะ
ขนแกะยังไม่มีเลย
มันไม่ได้มืดนี่หว่ามันเช้าตลอดกาลนี่หว่าลืมไป วางวางไป โอเคครบ
ไม้หมดมากับหนูนะเว้ย
โอ้ไม้พี่เหลือเป็นชุดอะ
ชุดจริง
ดูดิ เอาไปก่อนโครงกระดูก เอาไม้มาเรื่อยๆก่อน จนกว่าไม้จะหมดอะ ถ้าไม้หมดเดี๋ยวพี่ไปตัดต้นไม้จากนั้นก็ค่อยวางแต่ไม่วางในกำแพงบ้านหรอก สามครบไปเรื่อยๆหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
พี่ว่าอาหารมาแยะเลย
ตอนนี้พี่ไม่หิวอาหารเลย
หนูก็ไม่เห็น
แต่ก็ หลอด โอ้โหกระตุกโคตร เอาไม้หมด
เมาดิเว้ย
ไม่ใช่หมายถึง พี่พี่วางไปเรื่อยๆแล้วแล้วหมายถึงไม้ไม้แปรที่แปรที่รูปมันหมดไงแต่ไม้อย่างอื่นยังไม่หมดหรอก เดี๋ยวพี่ก็ทำทางเองทำทางออก
โอ้โห
เนี่ยทำกำแพง
ตอนนั้นเราก็สร้างเนาะ
ความคิด อืมแต่ไม่ได้แคสลงไง
ใช่ใช่ใช่ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อืมถึงไหนพี่
เชื่อพี่เห็นอ้อยปะล่ะ
อืม
คุมอ้อยแหละ
ได้
ไอ้อ้อยไม่ต้องคุมหรอกเพราะมันอันนี้มันอยู่ตรงน้ำใช่ปะล่ะ
ใช่
ไอ้อ้อยไม่ต้องคุมหรอกถึงแค่ตรงอ้อยพอ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราสร้างถึงไหนแล้ววะ
นี่ไง ใกล้ถึงอ้อยแล้วเนี่ย
เอาสามบล็อกน่ะ
สามบล็อกเนี่ย
แล้วทำไมไม่อยู่บนนี้
คุณนะ
บน พี่ พี่ยังเหลือตั้งไกลโอ้โอ้มาช่วยพี่หน่อยดิ
แป๊บนึงขอทำอันนี้ให้เสร็จก่อน ตรงนี้
ชิบชิบชิบ
อีกนิดนึง
อ่ะชิบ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  แล้วก็ชิบชิบชิบ แล้วก็อีกสามอัน อีกอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไอ้นิดเดียว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
นิดเดียว
ถ้าโอ๊ตลงเดจะผักแบบพี่โอ๊ตจะรู้ความสวยงามเป็นยังไง
หนูจะไม่แหลกเลยใช่ไหม
ทำไม อีมันมันแหลกเฉพาะตอนที่ก้อนเมฆเท่านั้นแหละ
อืม ใครโทรมาแน่แน่นอน
ใครโทรมา
อ๋อดึงออก
เน็ต มี ขออภัยนะครับที่น้องโอ๊ตเขาเด้งออกไม่รู้เป็นไรครับ part นี้ไม่ใช่มาทำอะไรง่ายๆสร้างบ้านแม่ง ขอกินก่อน
กบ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  ทำเสียง
อร่อย
ต้องทำใหม่แล้วนะ
ทำไม
โอ้โห ต้องโดน
โอ้กระตุกกระตุกกระตุก
ก็หนูเอามาขนาดนั้นนะ
เฮียโคตรกระตุกเลย เฟรมหลุดเรื่องเลย
<laughs>
เก็ตไฟเข้ามาทีนี่ กระตุกเลย ไม้แปรรูป
เออ
ลงมาล่างแล้วโอเคไปเรื่อยๆ อือหือ ทำผิดครับ ทำผิดแบบมหันต์ เอ้า วางผิดบล็อกอีก
โอ้โห
ทำไม
ไม่มีอะไร
จะบอกว่ามันใหญ่นะก็ปกตินะ
โอ้ ก็ปกตินะ ก็ถูกว่าไงปกติ
โอ้ปกติกูไม่สร้างใหญ่ขนาดนี้นะ ปกติวางผิดตลอด ก็วางผิดอยู่ ปกติจะไม่ค่อยวางผิดอันเนี้ยรัวๆเลย
โอ้
ทำไม
ไม่มีอะไร
ใหญ่เปล่า ฮะ
ยังไม่เห็นเลยของพี่อะ
เชื่อพี่พี่สร้างเกือบรอบเลยเนี่ย ถ้าถ้าถ้าโอไม่อยู่พี่พี่ก็สร้างคนเดียวได้นะเว้ยแต่คงอีกอีกสักพักอะ แค่ใช้แค่แค่ขนาดนี้ก็เก้านาทีแล้วเนาะท่านผู้ชม โอเคไปเรื่อยๆเนาะ จะสิบนาทีแล้วเนี่ย อีกสี่นาทีทำอะไรดี
ไม่รู้
สร้างบ้านเล่น ผมบอกเหี้ยเปลืองไม้ ใช่ป่ะ
ไม่ได้พูดเลยหนูไม่ได้พูดเลย
โอ๊ตว่าเปลืองปะล่ะ
เปลืองดิรออะไรล่ะ
แต่ถึงแล้วเนี่ยโอ๊ต
จะถึงใคร
แต่ถึงอันนี้อันอ้อย
ยังไง
ก็นี่ไง เนี่ยเลยแค่นิดเดียวเอง
เออ
โอ๊ตถึงไหน
ก็ นี่ไง เฟรมเรทกระตุกปักเล่น
โอ้ไม้ไม้หลายชุดอะเหลือเหลือแค่ชุดสุดท้าย
ใคร
ของพี่อะ
เหลือหลายเยอะเลย
ก็ก็โอ๊ตเอามาหมดเลยเว้ยพี่เอามาแค่นิดเดียว
อาคุณพี่บอกให้มาหมดอะ
เออก็ใช่ไง กำแพงก็จะเสร็จแล้วนะ
ก็พูดถูกว่าหนูอะเออ แล้วทำไมอ้อยปลูกกับหญ้าได้วะพี่
ก็มันอยู่ใกล้น้ำไง เอ๊ะตอนนี้เราต้องการทำการทุบอ้อยเว้ย
ทำไม
เอาอ้อยมันสูงไง
ไม่เป็นไร เฮ้ยไม่
อะไรทำไม
ไม่เป็นไร
พี่ต้องทุบอยู่แล้วไง
ทำไม
เก็บอ้อยไง ไม่งั้นพี่จะปลูกทำไม
เก็บแล้วก็ปลูกใช่ป่ะ
อืม
ดีนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าตัดตัดแค่เหลืออยู่แค่ต้นเดียวจากนั้นก็ อันนี้เลย อีฟักทองโตโตแล้วเว้ยโอ๊ต
นะ ฟักโต
พี่สร้างกำแพงเสร็จแล้วนะ
ใคร
พี่อ่ะ
ตรงเนี้ย
พี่ให้โอ๊ตไปดูเดินดูได้เลยว่าใหญ่ขนาดไหน ไม่น่าจะใหญ่มั้ง
เออ เดี๋ยวเอาไม้ออก
โอ้เห็นกล่องพี่วางไว้ตรงนู้นป่ะ
ไม่เห็น
เนี่ยที่แถวตรงเนี่ยมันคือที่เก็บอ้อยนะ
เห็น
วางไว้สามสิบ
โอ้ยโชคดีเจเพื่อน
อืมโชคดีเยอะเพื่อน โอ๊ตทุบอ้อยอยู่ป่ะเนี่ย
ไม่ได้ถูก
ช่วยพี่ทุบหน่อยดิ
เอาไปไป
ถ้าไอ้แม็กเข้ามาเล่นนี่พี่โอ้โห
ทำไม
วางไว้หรอกเอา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 อุด
เอาอะไร
เปล่า
ก็ถูกแล้วไง
เออ
ตางตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยพี่
เออโอ๊ตวางอย่างนี้ก็ได้ว่ะโอ๊ตไปวางที่พี่หน่อย
ก็ได้ ได้
เอาแล้วอ้อยที่อยู่ข้างนอกอ่ะ
ไม่ได้อยู่นอกหนูหนูทำไปดีๆอะไร
อ๋อคุมละอ๋อ โอ้ใจหายหมดเลย
เอ้าเฮ้ย เออดิน้ำก็ยังอยู่ใช่ปะ
อืม
ถ้ามาอยู่นี่อ้อยตายหาพอดี
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะนี้ก่อน ก็ก็น้ำมาอยู่ตรงนี้แล้วโอ๊ตกั้นไว้อย่างนี้อ่ะแล้วทางอื่นอ่ะ
ทางอื่นล่ะ
เย็ดไฟ
<laughs>
เอาแล้วอ้อยตรงอื่นมีแค่นี้
เออไงก็สุดแล้ว
สุด สุดแล้วเหรอ
เออ
กูว่ากูวางยาวกว่านี้หน่อย
ไหน เดี๋ยวออกไปดูนอกดิ
ไม่ต้องออกแล้ว
ใช่พี่วางแค่นั้นน่ะ
เออช่วยช่วยพี่ทุบอ้อยหน่อยดิ
นู่นไง มันอยู่นั่นนะใช่ป่ะน่ะพี่ขุดยัง
เออเออ คุณโล
กำลังจะทำใช่ไหมน่ะ
เนี่ยโอ้มาขุดที่เหลือที่เดี๋ยวพี่จะไปวาง
ได้
ไอ้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวกูจะปีนขึ้นไปได้ไงวะเนี่ยเย็ดไฟ
<laughs> เด็กว่า
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทำเอง
ไปเราไปขุดต่อ
ไอ้เหี้ยแล้วอ้อยตรงนี้ล่ะ
ก็ไม่เป็นไร
ปล่อยปล่อย
เราเราก็ขุดข้างล่างไง
เออ ปล่อยปล่อยแม่งไปเถอะ
ดูดูดูไหนอะอ้อยพี่ยังไม่ได้ขุด
ตรงนู้นอีกตรงนึง
ฟักทองทำไมโตเร็วจัง
พี่ไม่รู้
ฟักทองฟักทองฟักทอง
พี่รู้ว่าพี่เอาน้ำมาจากไหน
จากนะ
เนี่ยมันมันเป็นสระเลยใช่ป่ะล่ะพี่ขุดเอาเลยขุดใต้ดินอะ เนี่ยขุดมาจากใต้ดินตรงนี้
เอามา
แล้วพี่ปล่อยให้น้ำมันไหลเข้ามา กูไม่น่าลงมาเลย กำแพงใหญ่สุดครับ
อู้ไม่เนาะวางให้ใหม่เลยนะครับ มันดูดีนะครับแล้วจะบุกเข้าไป ดู
คลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วกดติดตามด้วยนะครับ
ขอให้